หนี้สินคำนี้อาจฟังดูน่ากลัวสำหรับใครหลายคน เปรียบเสมือนภาระหนักอึ้งที่คอยฉุดรั้งชีวิต แต่ในความเป็นจริงแล้วหนี้ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป หากรู้จักใช้ให้เป็น หนี้ก็สามารถเป็นเครื่องมือทรงพลังในการสร้างโอกาส และยกระดับคุณภาพชีวิตได้ จงมองหนี้ในมุมมองใหม่ มองว่ามันคือบันไดที่ทอดไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจการศึกษา หรือแม้แต่การมีบ้านสักหลังหนี้สามารถช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของเงินทุนที่มีอยู่ และเร่งให้เราเข้าใกล้ความฝันได้เร็วขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด เพราะหากปล่อยปละละเลยหนี้ก็อาจกลายเป็นดาบสองคมที่หันกลับมาทำร้ายเราได้เช่นกัน หัวใจสำคัญของการจัดการหนี้อยู่ที่การควบคุมดอกเบี้ยและการชำระเงิน วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และรู้จักเลือกหนี้ที่สร้างคุณค่าแทนหนี้ที่ทำลาย ลองจินตนาการว่าคุณกำลังสร้างบ้าน หากคุณวางแผนโครงสร้างบ้านอย่างดี เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพและควบคุมงบประมาณอย่างเข้มงวด บ้านหลังนั้นก็จะแข็งแรงสวยงาม และเป็นที่อยู่อาศัยที่อบอุ่น แต่หากคุณสร้างบ้านโดยไม่มีแบบแผน ใช้วัสดุราคาถูก และปล่อยให้งบประมาณบานปลายบ้านหลังนั้นก็จะเปราะบางไม่มั่นคง และอาจพังทลายลงมาได้ในที่สุด หนี้ก็เช่นกัน หากคุณวางแผนการใช้หนี้อย่างรอบคอบ เลือกประเภทของหนี้ที่เหมาะสม และควบคุมการชำระเงินอย่างสม่ำเสมอ หนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงในชีวิต แต่หากคุณใช้หนี้อย่างไม่ระมัดระวัง หนี้ก็จะกลายเป็นภาระที่คอยกัดกินเงินออม และทำให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินในระยะยาว การเริ่มต้นจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด ที่ดีที่สุดคือการสำรวจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ประเมินสถานะทางการเงินของตนเองอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทำความเข้าใจถึงรายได้รายจ่ายและหนี้สินทั้งหมดที่มีอยู่ เพื่อให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์และสามารถวางแผนได้อย่างเหมาะสม จากนั้น ลองพิจารณาว่าหนี้สินแต่ละรายการนั้นมีวัตถุประสงค์อะไร เป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือเป็นหนี้ที่ใช้เพื่อการบริโภค หากเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ เช่น หนี้เพื่อการลงทุนในธุรกิจ ก็ควรให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการธุรกิจให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถสร้างรายได้และชำระหนี้ได้ตามกำหนด แต่หากเป็นหนี้ที่ใช้เพื่อการบริโภค เช่น หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ส่วนบุคคลก็ควรพิจารณาว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน และมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าหรือไม่ หากไม่จำเป็นจริงๆ ก็ควรหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ประเภทนี้ เพราะมักจะมีดอกเบี้ยที่สูง และอาจทำให้ภาระทางการเงินในอนาคตเพิ่มขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการทำความเข้าใจถึงอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการชำระหนี้ของแต่ละรายการ เปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยของแหล่งเงินกู้ต่างๆ เพื่อหาทางเลือกที่ให้ดอกเบี้ยต่ำที่สุด และเจรจาต่อรองเงื่อนไขการชำระหนี้ให้เหมาะสมกับความสามารถในการชำระหนี้ของตนเอง นอกจากนี้ การวางแผนการชำระหนี้อย่างเป็นระบบก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม กำหนดเป้าหมายการชำระหนี้ที่ชัดเจน และจัดลำดับความสำคัญของหนี้สินแต่ละรายการ โดยอาจเลือกชำระหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน หรือเลือกชำระหนี้ที่มีจำนวนเงินต้นน้อยที่สุดก่อน เพื่อให้รู้สึกว่าสามารถจัดการหนี้ได้สำเร็จทีละรายการ การมีวินัยในการชำระหนี้อย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง พยายามชำระหนี้ให้ตรงตามกำหนดเวลา และชำระให้มากกว่าจำนวนเงินขั้นต่ำที่กำหนด หากเป็นไปได้ การชำระหนี้ให้เร็วกว่ากำหนดจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยและปลดหนี้ได้เร็วขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่าย หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย และหันมาให้ความสำคัญกับการออมเงินมากขึ้น การออมเงินจะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงิน และลดความจำเป็นในการก่อหนี้ในอนาคต จัดการหนี้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่การกำจัดหนี้สินให้หมดไป แต่เป็นการสร้างทัศนคติที่ถูกต้องต่อการใช้หนี้ และการบริหารจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องและมีวินัยในการใช้จ่าย เราก็จะสามารถใช้หนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงในชีวิตได้ และอย่าลืมว่าหนี้ที่ดีคือหนี้ที่สร้างคุณค่าเพิ่มให้แก่ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจที่สร้างรายได้ การศึกษาที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะ หรือการซื้อสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นในระยะยาว หนี้เหล่านี้สามารถเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่หนี้ที่ไม่ดีคือหนี้ที่ใช้เพื่อการบริโภคที่ไม่จำเป็น และก่อให้เกิดภาระทางการเงินในระยะยาว หนี้เหล่านี้จะกัดกินเงินออม และทำให้เราต้องเผชิญกับความเครียดและความกังวล ดังนั้น ก่อนตัดสินใจก่อหนี้ทุกครั้ง จงถามตัวเองว่าหนี้นี้จะสร้างคุณค่าอะไรให้แก่ชีวิต และมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน หากคำตอบคือไม่หรือไม่แน่ใจก็ควรหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ และมองหาทางเลือกอื่นที่ดีกว่า เพราะการจัดการหนี้อย่างชาญฉลาดไม่ได้หมายถึงการมีหนี้เป็นศูนย์เสมอไป แต่หมายถึงการใช้หนี้อย่างมีสติ และควบคุมให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อให้หนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและความฝันได้อย่างแท้จริง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันถึงวิธีการที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น เริ่มจากการทำความเข้าใจโครงสร้างของหนี้สินที่เรามีอยู่ทั้งหมด ลองรวบรวมข้อมูลหนี้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบ้านหรือหนี้อื่น ไม้ยมกที่มีอยู่แล้วแจกแจงรายละเอียดออกมาเป็นตาราง เพื่อให้เห็นภาพรวมของภาระหนี้สินทั้งหมด ในตารางนั้น ควรประกอบไปด้วยข้อมูลสำคัญ เช่น ประเภทของหนี้เจ้าหนี้อัตราดอกเบี้ยยอดหนี้คงเหลือ และกำหนดการชำระหนี้ขั้นต่ำ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราสามารถประเมินสถานการณ์ทางการเงินของตัวเองได้อย่างแม่นยำ และมองเห็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เช่น หนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง ซึ่งควรรีบจัดการให้หมดไปโดยเร็ว เมื่อเราเห็นภาพรวมหนี้สินทั้งหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการจัดลำดับความสำคัญของหนี้สิน โดยพิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยและผลกระทบต่อกระแสเงินสดของเรา หนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง ควรเป็นเป้าหมายแรกในการชำระคืน เพราะดอกเบี้ยที่สูงจะทำให้หนี้พอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นอุปสรรคต่อการลดหนี้ในระยะยาว มีหลายวิธีในการจัดการหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เช่น การเจรจาขอลดดอกเบี้ยกับเจ้าหนี้ การโอนหนี้ไปยังบัตรเครดิต หรือสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า หรือการรวมหนี้ทั้งหมดไว้ในสินเชื่อเดียวที่มีเงื่อนไขที่ดีกว่า การเลือกวิธีที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงิน และเงื่อนไขของแต่ละบุคคล อีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญในการจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด คือการสร้างวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัด เริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้รู้ว่าเงินของเราเข้ามาและออกไปทางไหนบ้าง การทำบัญชีจะช่วยให้เราสามารถระบุค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และลดค่าใช้จ่ายเหล่านั้นลง เพื่อนำเงินส่วนเกินไปชำระหนี้ นอกจากนี้การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนก็เป็นสิ่งสำคัญ เป้าหมายที่ดีควรมีความเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ทำได้จริง และมีกรอบเวลาที่ชัดเจนเช่น ตั้งเป้าหมายว่าจะชำระหนี้บัตรเครดิตให้หมดภายใน หก เดือน หรือจะลดหนี้สินรวมลง ยี่สิบ ภายใน หนึ่ง ปี การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด และไม่หลงทางไปกับการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การวางแผนการชำระหนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เราควรคำนวณว่าเราสามารถชำระหนี้ได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละเดือน โดยพิจารณาจากรายได้และค่าใช้จ่ายของเรา หลังจากนั้นให้จัดสรรเงินส่วนหนึ่งไปชำระหนี้อย่างสม่ำเสมอ และพยายามชำระให้มากกว่ายอดขั้นต่ำที่กำหนด เพื่อลดเงินต้นและดอกเบี้ยให้เร็วขึ้น หากเรามีเงินก้อนโต เช่น โบนัส หรือเงินได้พิเศษอื่นๆ ควรนำเงินก้อนนั้นไปชำระหนี้โดยเร็วที่สุด เพราะการชำระหนี้ด้วยเงินก้อนโตจะช่วยลดเงินต้นได้อย่างมาก และทำให้เราประหยัดดอกเบี้ยในระยะยาว นอกจากนี้ การหารายได้เสริมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการหนี้อย่างชาญฉลาดได้เร็วขึ้น ลองมองหาโอกาสในการหารายได้พิเศษ เช่น การทำงานพาร์ทไทม์ การขายของออนไลน์ หรือการให้บริการตามความถนัดของเรา รายได้เสริมที่ได้มาสามารถนำไปชำระหนี้ หรือลงทุนเพื่อสร้างรายได้เพิ่มในอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดในการจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด คือการมีความอดทนและมุ่งมั่นการลดหนี้อาจต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ถ้าเรามีวินัยทางการเงินที่ดี และวางแผนการชำระหนี้อย่างรอบคอบ เราก็จะสามารถปลดหนี้ได้ในที่สุด และมีอิสรภาพทางการเงินที่ยั่งยืน การขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ก็เป็นสิ่งที่ควรพิจารณา หากเราไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้น จัดการหนี้อย่างชาญฉลาดอย่างไร หรือต้องการคำแนะนำในการวางแผนทางการเงิน ผู้เชี่ยวชาญสามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ และช่วยเราแก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญอย่าลืมว่าการจัดการหนี้อย่างชาญฉลาดไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงหนี้สินทุกประเภท แต่เป็นการใช้หนี้อย่างมีสติและควบคุมให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม หนี้ที่ใช้เพื่อการลงทุนในธุรกิจ การศึกษาหรือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ สามารถเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงในชีวิตได้ ในคลิปวิดีโอนี้ เราได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจ โครงสร้างหนี้ การจัดลำดับความสำคัญของหนี้ การสร้างวินัยทางการเงิน และการวางแผนการชำระหนี้อย่างรอบคอบ หากเรานำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ เราก็จะสามารถจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด และมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน จำไว้ว่าการมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่การไม่รู้จัก จัดการหนี้อย่างชาญฉลาดต่างหากที่เป็นปัญหา ดังนั้น จงเริ่มต้นวางแผนทางการเงินของคุณตั้งแต่วันนี้ และใช้หนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่ภาระที่กัดกินชีวิต ดังนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การหลีกหนีจากหนี้สินเท่านั้น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับหนี้อย่างชาญฉลาด เข้าใจถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และใช้ประโยชน์จากมันเพื่อสร้างโอกาส การจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด คือการสร้างสมดุลระหว่างความรับผิดชอบทางการเงินในปัจจุบัน กับเป้าหมายในอนาคต มันคือการมองหนี้ในฐานะเครื่องมือ ไม่ใช่แค่ภาระที่ต้องแบกรับเพียงอย่างเดียว จงจำไว้ว่ากุญแจสำคัญอยู่ที่การวางแผน การควบคุมและวินัย หากคุณสามารถสร้างวินัยทางการเงินที่แข็งแกร่ง วางแผนการชำระหนี้อย่างรอบคอบ และควบคุมดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม คุณก็จะสามารถเปลี่ยนหนี้ให้กลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จได้ และสุดท้ายนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด และสร้างชีวิตทางการเงินที่มั่นคง และมั่งคั่งยิ่งขึ้น จงเริ่มต้นการเดินทางสู่การ จัดการหนี้อย่างชาญฉลาดของคุณตั้งแต่วันนี้แล้ว คุณจะพบว่าหนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นพันธมิตรที่สามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย